โรงเรียนไผทอุดมศึกษา
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูหน่อยในบทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าในกิจกรรมครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปคะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียนรู้ว่าส่วนที่อยู่ภายนอกร่างกายทำหน้าที่อะไร แต่เอ๊ะเด็กๆบอกครูหน่อยได้ไหมคะว่าส่วนที่อยู่ภายนอกร่างกายทำหน้าที่อะไรบ้างคะ ถ้าเด็กๆตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูหน่อยจะทบทวนให้เด็กๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลยค่ะ
เริ่มจากตา ตาทำหน้าที่ ช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆ หูทำหน้าที่ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ จมูก ช่วยในการหายใจและช่วยรับกลิ่น ปากใช้รับประทานอาหารและใช้พูดออกเสียง คอช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้และช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆ มือทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เท้าช่วยในการทรงตัวรับน้ำหนักร่างกายใช้ในการเดินและยืน ผิวหนังทำหน้าที่เป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆ อยู่ภายนอกสุดของร่างกาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะจำหน้าที่ของส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกร่างกายได้บ้างไหมคะ?
แต่เอ๊ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายของเรา ทำหน้าที่อะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้คำตอบ เดี๋ยวคุณครูหน่อยจะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายในบทเรียนนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เรามาทบทวนส่วนที่อยู่ต่างๆภายในร่างกายกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ คุณครูหน่อยมีเกมมาให้เล่นด้วยนะคะเด็กๆ เราลองมาสังเกตภาพส่วนต่างๆของร่างกายที่ขึ้นอยู่บนจอนี้นะคะ มีภาพอะไรบ้างเอ่ย
มีภาพ ปาก สมอง แขนและมือ กระเพาะอาหาร ปอด หัวใจ ลำไส้ จมูก กระดูก ตา ขาและเท้า คราวนี้เด็กๆลองสังเกตแล้วก็วงกลมล้อมรอบรูปภาพ ส่วนที่อยู่ภายในร่างกายของเราดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มทำได้เลยค่ะ คุณครูหน่อยจะจับเวลา สิบ วินาทีนะคะ หมดเวลาค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ทำกันได้ไหมเอ่ย เราลองมาดูเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนแรกก็คือ สมอง กระเพาะอาหาร ปอด หัวใจ ลำไส้ และกระดูก เด็กๆตอบถูกทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ
จากที่เราได้เล่นเกม เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายมีอะไรบ้าง แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าส่วนต่างๆเหล่านี้มีหน้าที่อะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปทำกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ
เรามาทำกิจกรรมเรื่องส่วนต่างๆของร่างกายทำหน้าที่อะไร ตอนหน้าที่ของอวัยวะภายในกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มหนึ่ง หน้า สามสิบสาม ถ้าเด็กๆคนใดไม่มีหนังสือให้ดูไปพร้อมกับคุณครูหน่อยได้เลยนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ให้เด็กๆช่วยกันอ่านชื่อนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ส่วนต่างๆของร่างกายทำหน้าที่อะไร ในคาบของครูหน่อยนี้จะเป็นตอนที่สองนะคะ จะเป็นหน้าที่ของอวัยวะภายในค่ะ เด็กๆเห็นหัวข้อทำเป็นคิดเป็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านหัวข้อทำเป็นคิดเป็นพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้เด็กๆอ่านหัวข้อทำเป็นคิดเป็นไปพร้อมๆกับคุณครูหน่อยได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มอ่านเลยค่ะ ทำกิจกรรมนี้เพื่อรวบรวมข้อมูลและบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆภายในร่างกาย สำหรับกิจกรรมในวันนี้เราจะไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับหน้าที่ของส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายกันนะคะ เด็กๆสามารถรวบรวมข้อมูลได้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น สอบถามผู้รู้ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ คุณครู ผู้ปกครอง หรือจากหนังสือต่างๆที่เกี่ยวข้องได้เลยนะคะ จากที่เด็กๆได้อ่านชื่อเรื่องและหัวข้อทำเป็นคิดเป็นเด็กๆบอกครูหน่อยได้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องหน้าที่ของส่วนต่างๆภายในร่างกาย แล้วเราจะเรียนด้วยวิธีใดคะ เก่งมากค่ะ เราจะเรียนรู้โดยวิธีการสืบค้นและรวบรวมข้อมูล เมื่อเด็กๆเรียนแล้วเด็กๆจะทำอะไรได้คะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเรียนแล้วเด็กๆจะสามารถบอกหน้าที่ส่วนต่างๆภายในร่างกายได้ค่ะ เรามาอ่านหัวข้อทำอย่างไรกันต่อเลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า สามสิบสี่ ค่ะ และอ่านข้อที่สองไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับหน้าที่ของสมอง หัวใจ ลำไส้ กระดูก ปอด กระเพาะอาหาร จากการสอบถามผู้รู้ จากหนังสือ หรืออินเทอร์เน็ต และบันทึกผล ในกิจกรรมนี้เด็กๆจะต้องสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับหน้าที่ของสมอง หัวใจ ลำไส้ กระดูก ปอด และกระเพาะอาหารนะคะ โดยให้เด็กๆสอบถามผู้รู้ หรือค้นหาจากการอ่านหนังสือ หรืออินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ
วันนี้คุณครูหน่อยจะให้เด็กๆสืบค้นข้อมูลจากการอ่านในหนังสือที่เกี่ยวกับหน้าที่ของส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายที่เด็กๆเรียนมาแล้ว ซึ่งได้แก่ สมอง หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ และกระดูกค่ะหากเด็กๆคนใดอยากจะไปรวบรวมข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆ ก็สามารถกดพักวิดีโอเพื่อไปรวบรวมข้อมูล และเมื่อได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆกดปุ่มเพลย์เพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ
นอกจากนี้ให้นักเรียนหลักสูตรอินสปายและความสามารถพิเศษ เตรียมหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐาน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ป หนึ่ง เล่มหนึ่ง หน้า สามสิบเก้า เพื่อใช้บันทึกผลการสืบค้นค่ะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมวิชาวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนบันทึกผลการสืบค้นลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะสำหรับนักเรียนส่วนการศึกษา ไอ พี ให้นักเรียนบันทึกผลการสืบค้นลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ
ตอนนี้ถ้าเด็กๆคนใดจะไปอ่านข้อมูลพร้อมกันกับคุณครูหน่อย เราไปเริ่มอ่านข้อมูลพร้อมๆกันเลยค่ะ
หน้าที่ของอวัยวะภายในร่างกาย นี่คือภาพส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกาย มีมากมายหลายส่วนเลยค่ะ เราไปดูสิคะว่าแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้าง เรามาเริ่มจากสมองนะคะ สมองอยู่ในกะโหลกศีรษะ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายทั้งหมด เป็นศูนย์กลางของความคิด ซึ่งส่งคำสั่งไปยังทุกส่วนของร่างกาย ต่อมาปอดทำหน้าที่อะไรนะ อากาศที่เราหายใจเข้าไปในปอด ปอดจะรับออกซิเจนจากอากาศที่เข้ามา แล้วนำไปใช้ในการฟอกเลือด ปอดเป็นอวัยวะที่มีเป็นคู่ มาดูต่อกันที่หัวใจค่ะ หัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด เพราะช่วยสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายของเรา ต่อมาคือกระเพาะอาหาร อาหารที่ผ่านหลอดอาหารเข้าไปในกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารจะทำหน้าที่ย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลง เรามาอ่านกันต่อที่ลำไส้ ลำไส้ทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหาร ยังเหลือหน้าที่ของกระดูกอีกนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ กระดูกทำหน้าที่ช่วยค้ำจุนร่างกายทั้งหมด เป็นเกราะป้องกันอวัยวะภายใน
ตอนนี้เด็กๆทุกคนก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับหน้าที่ของส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาอภิปรายพร้อมๆกันนะคะ
เด็กๆสงสัยไหมคะว่าหลังจากที่เราวิ่งเล่นออกกำลังกายกัน ทำไมหัวใจถึงเต้นเร็วคะ ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นเพราะว่าหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย และเมื่อเราออกกำลังกาย หัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายให้เพียงพอค่ะ เด็กๆลองช่วยครูหน่อยคิดสิคะว่าปอดทำหน้าที่อะไร ใช่แล้วค่ะ ปอดทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยที่เมื่อเราหายใจเข้า ปอดก็จะรับอากาศเพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ ในขณะที่ปอดก็จะส่งอากาศที่อยู่ในปอดออกมา ผ่านทางลมหายใจที่เราเรียกว่าการหายใจออกค่ะ ส่วนต่อไปกระดูกทำหน้าที่อะไรใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ กระดูกจะทำหน้าที่เป็นโครงร่างของร่างกาย นอกจากนี้ กระดูกก็ยังช่วยปกป้องส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกาย ไม่ให้ได้รับอันตรายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกที่เป็นกระโหลกศีรษะ ก็จะช่วยป้องกันสมอง หรือกระดูกซี่โครงก็จะช่วยป้องกันหัวใจ ปอด และกระเพาะอาหารด้วยค่ะ แล้วสมองทำหน้าที่อะไรคะ สมองทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย สมองสามารถส่งคำสั่งไปยังทุกส่วนของร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เดิน วิ่ง หรือส่งเสียงร้องก็ได้ค่ะ ถ้าเรารับประทานอาหารแล้วกลืนลงไป อาหารจะไปอยู่ที่ส่วนใดคะเด็กๆ เด็กๆลองคิดสิคะ ใช่แล้วค่ะ อาหารที่เรารับประทานจะลงไปสู่กระเพาะอาหาร เพื่อย่อยให้อาหารมีขนาดเล็กลง จากนั้นก็ส่งต่อไปยังลำไส้เล็ก เมื่อร่างกายได้รับสารอาหาร ก็จะนำสารอาหารนั้นไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ดังนั้นกระเพาะอาหารและลำไส้ก็จะทำหน้าที่ย่อยอาหารค่ะ
เด็กๆ น่าจะพอเข้าใจเกี่ยวกับหน้าที่ของส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายมากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูหน่อยจะให้เด็กๆไปบันทึกผลที่ได้จากการสืบค้นข้อมูลนะคะ
ตอนนี้เด็กๆสามารถบันทึกผลการสืบค้นลงในแบบบันทึกกิจกรรม วิชาวิทยาศาสตร์หน้า สามสิบเก้า ได้เลยนะคะ ระหว่างนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มหยุดวิดีโอเพื่อบันทึกกิจกรรม และเมื่อบันทึกเสร็จแล้วให้กดปุ่ม เพลย์ เพื่อเรียนต่อด้วยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนใดสืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง ก็บันทึกผลตามการสืบค้นของตนเองได้เลยนะคะ
นอกจากส่วนต่างๆที่ครูหน่อยได้อธิบายไป ภายในร่างกายยังมีส่วนไหนอีก เด็กๆสามารถไปสืบค้นข้อมูลได้จากหนังสือ อินเทอร์เน็ต หรือสอบถามผู้รู้ก็ได้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้เด็กๆสามารถช่วยสรุปสิ่งต่างๆที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายกันได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปสรุปพร้อมกันค่ะ
เรามาช่วยกันสรุปเลยนะคะ เริ่มจากสมองก่อนเลยค่ะ สมองทำหน้าที่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สมองมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย ต่อมาหัวใจมีหน้าที่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย ปอดล่ะคะ ปอดมีหน้าที่อะไรคะ เก่งมากค่ะ ปอดมีหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส กระดูกล่ะคะ กระดูกทำหน้าที่อะไร ใช่แล้วค่ะ กระดูกมีหน้าที่เป็นโครงร่างของร่างกาย กระเพาะอาหารและลำไส้ล่ะคะ ทำหน้าที่อะไร ใช่แล้วค่ะ กระเพาะอาหารและลำไส้มีหน้าที่ย่อยอาหาร เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะภายในกันไปแล้ว เพื่อเป็นการทบทวน คุณครูหน่อยมีการบ้านมาให้เด็กๆได้ลองทำดูนะคะ โดยนักเรียนหลักสูตรอินสปายและความสามารถพิเศษ ให้ทำในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ป หนึ่ง เล่มหนึ่ง หน้า สี่สิบ ข้อที่หนึ่ง หน้า สี่สิบเอ็ด ข้อที่สาม และข้อที่สี่ นะคะสำหรับนักเรียนส่วนการศึกษา ไอ พี และนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมวิชาวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนทำในใบกิจกรรม รหัส สี่สิบเจ็ด เรื่องหน้าที่อวัยวะภายใน แต่ถ้าเด็กๆคนไหนไม่สะดวกปริ้นใบกิจกรรมให้เขียนคำตอบลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะเด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้ รหัส สี่สิบเจ็ด เรื่องหน้าที่อวัยวะภายใน และลิงก์เพิ่มเติมที่คุณหน่อยได้แนบไว้ให้ได้เลยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพการบ้าน ส่งลงในแพลตฟอร์ม ตามวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไป เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ